เลยพี่
เดี๋ยวเปลี่ยนใจง่ายจังเลยอ่ะ อยู่กับลุงสบายใจ เหมือนลูกเหมือนหลาน บอกเลยอะน้องปายกับน้องเจตปาน
ใหญ่ใหญ่ก็แบบ
ใหญ่ใหญ่กับยางใหญ่กับยางหมดสภาพ
เห็นภาพเลยอ่ะตกลงลงไม่มีใครเลือก
แก พี่จ้า พี่ สัญญาปีนี้ แล้วไม่มาแต่ ค่าสินสอด จะไม่แพ้ หรือพี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป พี่จ้า พี่แถวย่านบ้านนี้ หากว่าแก้วได้ ให้ขันมา นะหรือไร แก้วแสนอับอายหรือถูกหญิงชายประจาน ปีนี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงาน จะรอกี่ปี คราวนี้คงอีกไม่นาน ใจไว้วัน กลัวพี่หลอกลวง พี่จ๋า พี่ส่วนตัวแก้วนี้พี่ไม่ต้องห่วง จากไม่ขอ ให้คู่ควงพี่อยากหลอกลวงจงรีบมา แต่งงาน พี่นี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมาแต่งงาน จะลองกี่ปี คราวนี้คงอีกไม่นาน ใจไว้วัน กลัวพี่หลอกลวง พี่จ้า พี่ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ห่วง พี่อยากหลอกลวง จงรีบมา แต่งงาน